สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว CLK นะครับตัว 63 นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับได้นำรถไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับสำหรับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับไม่ว่ารถท่านนะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับปีพศไหนนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเรายินดีให้บริการเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว CLK 63 นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange กับลำโพง mid bass ในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange กับลำโพง mid bass นะครับติดตั้งในตำแหน่งเดียวกันนะครับมันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับและนอกจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง mid bass เรามาดูนะครับหลังจากที่เราทำการถอดแผงประตูมาแล้วนะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นโฟมนะครับซึ่งมากับทาง dealer ตัวนี้นะครับมันเสื่อมสภาพหมดแล้วครับมันไม่มีการยึดเกาะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการลอกมานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไปใหม่พร้อมกับเทคนิคในการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับทั้งหมด 2 ชั้นนะครับชั้นที่1นะครับคือชั้นติดตั้งทางด้านนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ยังไม่มีการติดตั้งแผ่น damp นะครับเห็นไหมครับ นะครับมันจะมีค่า reflection คือการสะท้อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่าพวกนี้ นะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะนะครับถ้าเราไม่ทำการติดตั้งตัวแผ่น damp ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีค่า reflection ก็คือการสะท้อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไป นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับและนอกจากนั้นครับเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับ เพื่อให้ได้มิติและที่เสียงที่ดีพร้อมกับทำการติดตั้งตัวแผ่น damp ชั้นที่ 2 เข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid high นะครับกับเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเราเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งนะครับซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบานะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าตัว body รถนะครับจะมีรอยโค้งรอยเว้าครับตัว damp มันก็จะยึดเกาะตาม body รถนะครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว reinforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid high ครับเรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mercedes-Benz โดยเฉพาะเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง mid high ตัวนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นตัวบล็อกนะฮะเวลาประกอบแผงประตูปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการสูญเสียของเสียงภายในแผงประตูนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง mid bass กับตัว mid high ครับติดตั้งในตำแหน่งเดียวกันนะครับจะมีผลเรื่องของความต่างเฟสนะครับหรือปัญหาเรื่องเฟสเพราะฉะนั้นนะครับเราได้ทำการสร้างตัว spacer ขึ้นมานะครับให้มีความต่างระดับนะครับเห็นไหมครับ นะครับสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวลำโพง mid bass นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปดูขั้นตอนและเทคนิคในการ setup ดูนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับสำหรับอุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราก็จะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการ service อุปกรณ์ต่างๆ นะครับหลังจากที่เราได้ทำการนะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเห็นไหมครับก่อนที่เราทำการติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ครับ เราได้นำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเวลายึดจะแข็งแรงนะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการสั่นคลอน นะครับพร้อมกับขั้นตอนในการไวสายที่ได้มาตรฐานทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์นะครับในรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับ ความใสความละเอียดนะครับ โดยเฉพาะเสียงกลางนะครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ ฟังนะครับได้ soundstage บนแดชบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
Old acquaintance be forgot and never brought to mind. Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. We two have paddled in the stream from morning sun till dine.
หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นนะครับ เสียงเขาร้องครับโปร่งใสกังวานครับปลายแหลมผิวเป็นประกายนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เจ้าตัว Mercedes-Benz คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับไม่ว่ารถท่านจะเป็นรุ่นไหนปีพศไหนนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรายินดีให้บริการเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถ Mercedes-Benz คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ